ອ່າສະບາຍດີສະບາຍດີ เอฟ ซี ເໝິດສຸຜູ້ສຸຄົນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະມາພີ່ນ້ອງມາໂອ້ມື້ນີ້ໄດ້ອັນນີ້ສົ້ມພີ່ນ້ອງສົ້ມຜັກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ
ສົມຜັກ
ສົ້ມຜັກແລ້ວກໍອັນນີ້ແມ່ນໝົກພີ່ນ້ອງເອີຍໝົກເນື້ອເນາະໝົກຊີ້ນພີ່ນ້ອງແລ້ວກໍມີໂອ້ຍພິນບຸງອີຫຍັງຟຸງບິນຕຳບໍ່ມັກບໍ່ມັກນີ້ໄກ່ເດີ້ນີ້ສົ້ມພີ່ນ້ອງແລ້ວກໍມີມາ
มีอ้ว
ແຊບໆນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເຕ້ເຫรอ
ระยะ
ຮະ
ระยะ
ເອີເນາະເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງມາພີ່ນ້ອງມາແຊບໆນຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ໂອ້ບໍ່ທັນໄດ້ແຕ່ງກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະໃບທຽນກໍມາແຕ່ເຮັດວຽກກັບບ່າວເຊັນເນາະ
ແມ່ນ
ມື້ນີ້ກໍມາມາກໍເລີກຮຽນພີ່ນ້ອງມາ
ມາ ມາ ເດີ້ เอฟซีมาสุขุสุคนมื้อนี้กินข้าวบ่าวเซียนแซ่บๆพี่น้อง
ບໍ່ວ່າ ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ນັ່ງ
มาเด้อ เอฟ ซี สกูสคนมื้อนี้มากินข้าวนำบ่าวตุ๊กตาเด้อแซ่บๆพี่น้อง
นี่พี่น้องแล้วก็มีแจ่วนี่พี่น้อง
กินตอนเที่ยง
แซ่บๆ
ส้มผักพี่น้อง
ອືມໃສ່ໄຂ່ມົດແດງນຳອືມຈຸງບິນຕຳນີ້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 ເດີ້ບໍ່ມັກເດີ້ອີແມ່ໄປຫາເກັບຜັກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍບໍ່ຢູ່ເນາະກິນສາມຄົນໄດ້ກິນແຕ່ຕອນເຊົ້າກັບຕອນແລງນຳເພິ່ນຕອນທ່ຽງເພິ່ນກໍເອີຍຕອນເພນເພິ່ນກໍຊິໄປອືມຜັກນີ້ນ້ອງອືມທຸງບິນຕຳນີ້ບໍ່ມັກເດີ້ຢ່າມາວົນແຖວນີ້ກິນຂ້າວກິນນ້ຳຈະໄປເຮັດວຽກຕໍ່ບໍ່ທັນນະອືມແຊບ
ແຊບອີ່ຫຼີพี่น้องหมกนี่มันพี่น้อง
ວ່າກໍມາມາລາຍແລ້ວເປັນຫຍັງວະກັບທຸງບິນຕຳນ່ະບອກກັບບໍ່ມັກຍັງມາໃກ້ເອີລອງບໍ່ຄືເປັດບໍ່ พอได้กิน งัดกันกับฝูงบินต่ำพี่น้อง
โอ้
ยันก็จัด
มันมาหลาย
บอกกับบ่มักมาหลายเฮ้ยมันจะมาตอมตัวนี้พี่น้องเอ้ยมันบูดมันยินกินผักบูดบูดกินบ่มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะไล่พงบินต่ำนำมื้อหน้าหาปืนยิงทำลาดผักอีคูกับกาดขาวแซ่บ
อันนี้ปิ้งวัวพี่น้อง
นี่นะต้มคักต้มแน่ครับเจ้าก็มาจะใส่มาเป็นพุงมาแล้วก็จะก็บ่แม่นมาดีเลยพี่น้องเอ้ยจะมาขโมยอาหารเฮานะ
เป็นโจรเนาะ
ใครแต่ว่าสะอาดก่อนมันสิขโมยก่อนมันสิตอมก็มันก็ล้างมือก่อนพี่น้องแมงวันอืมนี่นี่นี่เด้อ เหมาะกับการกินตอนเพล
แซ่บสุดยอดเลยพี่น้อง
สมใส่ด้วย ตัวตาแบบนี้แหละ
อ่ะ
เฮ้ยแล้วอ่ะ
อ่ะเป็นไง
ใส่หนังร้ายเลย แฮงไล่มันแฮงมาหลายมันคิดว่าเฮาเอิ้น นี่นี่นี่อ่าคลิปนี้ขอจบตอนนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้น่าเบื่อเว้ยฝูงบินต่ำพี่น้องแหงไหลแหงมันมาเนาะมื้อหน้าใบเทียนเอาปืนไล่ยิงรู้เด้เอ้าคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีและสบายดีเนาะพี่น้องเนาะและก็ขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี ที่ให้เกียรติติดตามรับชมเด้อขอให้ทุกคนเจริญเจริญเนาะอ่ะบ๊ายบาย.